สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ เราจะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เฮ้ย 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 โนแล่นแล้ว โนแล่นแล้ว เลิศ แล่น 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 เร็ว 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 โนแล่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป แล่น แล่น แล่นแข่งกัน ไป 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ย นักกีฬามาราธอน มาราธอนไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว มาราธอน ถ่านำ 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 ถ่าหล้าแน่ ดู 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 โนวิ่งเอา วิ่งเอา <laughs> แสนคูณ เห็นพี่เลิศแล่น โอ้โห ตามไม่ทันเลย ขาเหี้ยนๆ ทำไมวิ่งหันจังเลย เร็วมากเลยนะโน นักวิ่งมาราธอน เฮ้ย พุ่นเบิ่งดากตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยพุ่น เราจะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ <laughs> วิ่งตามพี่อ้นแล้วนุ่น โน รอพี่ด้วย โน รอพี่ด้วย โนไม่ยอมรอพี่เลย โนจะไปลงสระ <laughs> พี่เลิศลงสระไม่ได้นะคะ พี่เลิศลงสระไม่ได้ ลงแล้วไม่ขึ้นน้ำ <laughs> ไม่ขึ้นจากน้ำนะ ลงแล้ว คืออยู่แหละเนาะ โนพาแล่น เออ ขี้ผูมันสั่งแม่ม่าน ไป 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 ย่างบ่ทันเขา สิไปกินจังได๋เขาว่า โนแวะข้างทาง แวะเซเว่น ส่วนเลิศก็ว่าจะไปแวะเซเว่นข้างหน้า โอ้ย แม่ย่านก็ขึ้นหอบตะละ ขึ้นหืดขึ้นหอบ ลัดไปนี่ละ ลัดตรงไปนี่ละ เขาบ่ได้มาผูกช้างมันนี่ดอก ไปโลด หายแล้ว โอ้ย โนแล่นอีกแล้ว โนแล่นอีกแล้ว <laughs> จำเรื่องแนมเขา <laughs> จำเรื่องแนมเขาอีก โนแล่นอีกแล้ว แล่นอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> บังคับไว้แล้ว มีการบังคับอีก เป็นไงล่ะชื่น ไปแล้ว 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 ค่ำมามีแต่ช้างออกกำลังกาย <laughs> บ่ทัน โนทาลาเน่ ทาลาเน่ <laughs> ทาลาเน่ เออ ปันช้างแม่ม่านค่ะนี่ ไปเลย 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 ไปถามข่าวสิ คิดถึงพี่ดาวไหม <laughs> เราเห็นฮับแล้วพุ่น เฮ้ย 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 เรา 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 เฮ้ย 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 คิดฮอดแม่อันแฮง เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปลูก ไป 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 แล่นฮับพี่เลิศค่ะ เฮ้ย พุ่นวิ่งรับพี่เลิศ เอ้ย เห็นพี่เลิศมาละพุ่น พุ่น โอ้ พุ่น มาแล้ว มาแล้ว จันเจ้ามองหน้าละพุ่น เอ้ย เราดีใจแฮงพี่เลิศมาค่ะพุ่น เฮ้ย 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 รู้ความมากเลย รู้ความมากเลย <laughs> เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย คิดฮอดพี่เลิศบ่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เรา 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 หลง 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 เฮ้ย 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 แล่นฮับ แล่นฮับ แล่นฮับทั้งสองโตเลยค่ะนี่ เฮ้ย เพิ่น เฮ้ย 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 พุ่น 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 แล่นฮับ เอ้ย พุ่น เออ คิดฮอดกัน คิดฮอดกัน คารามสั่นค่ะ มื้อนี้คารามสั่น คารามจำเจ้าสั่น เฮ้ย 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 คิด พี่เลิศข้ามคอกไปเลย ข้ามคอกไปเลย เพิ่น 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 นี่ เพิ่นหันตูดให้พี่ก็อีกแล้วเพิ่น อ่ะ ใส่ตูด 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 เร็ว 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 ว้าดะ <laughs> ว้าว คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮงล่ะ ว่าพี่เลิศไปเฮ็ดไสมา กำลังมา แม่กำลังว่าง แต่ว่าปลูกอ้อยบ่ทันแล้ว เฮ้ย พุ่น อยากมาใกล้พี่แฮง แต่ว่าโซ่ตึงล่ะค่ะ เฮ้ย พุ่น พุ่น เฮ้ย เฮ้ย ซื้อทักทายกันพี่กับน้อง <laughs> อ่ะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เร็วๆ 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 ขอเสียงหน่อย ใส่เสียง เฮ้ย เฮ้ย พุ่น เฮ้ย พุ่น สัมผัสกันละพุ่น พี่กับน้อง เฮ้ย <laughs> น้องเอา <laughs> แต่พี่ นึกว่าแต่พี่ดาว ตั้งนี้ก็อยากเข้าไป คันนี้เบียดเข้าไปหาน้อง แต่เข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้ เหลา เหลา เฮ้ย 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 อะไรหนาวบ่ เจ้าหนาวบ่ พุ่น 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 หันตูดให้พี่ เออ ดะ เสียงน้อยเพิ่นแหม มีเสียงสอง เสียงสามพร้อมกันน้อยๆ ซ้ำนี่ พี่ก็เข้าบ่ได้ แม่แป้งก็ยืนลัดทางกันนี่ เพิ่น เพิ่น อยากมาใกล้ เพิ่น <laughs> <laughs> ดูดูดูเขาทำ จ๋า เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยพี่เลิศมาหาแล้วเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยคิดฮอดพี่ดาวบ่ เพิ่น
พี่ดาวสิมา
พี่ดาวสิมาฮอดมื้อใด ว้า เพิ่น <laughs> ฮ้องมาได้แม่เพิ่นก็งวกมาบัดนั้นเบิ่งบัดนั้น
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยสิเห็นพี่สิไปละพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหาหนูแน่หนูจากไปน้ำหนูบ่ได้ออกกำลังกายหลายมื้อแล้วพ่อบ่อยู่เอ้ยบ่ดะบ่ดะบ่ดะ บ่ดะบ่ดะไอ้หันตู้ให้พี่ก็เพิ่นเนี่ย ให้หนูไปน้ำแน่ให้หนูไปน้ำแน่หนูอยากออกกำลังกาย เออพอเติงเอิ้นนั่นแล้วเร็วๆแปลงล่ะ
เอออ้วนก็บ่ดูเลยล่ะ
<laughs> ข้อเก่าสั่นพุ่นแล้วรอมึงแม่ตันจุลู เออดะ เออมาเถาะเข้ามาเข้ามา พี่เลิศเข้ามาพี่เลิศเข้ามาว่าซั่น เร็วๆเร็วๆพี่เลิศเข้ามาพี่เลิศเข้ามา พี่เลิศเข้ามา ลามาบ่ได้ว่าซั่น เออข้อเป็นลันเป็นลันอยู่พุ่น
เจ้า
เออ เจ้าหวัดดีจ้าก่อนแล้วเอาเสียงหน่อย
เสียง
เสียงหน่อยเจ้าเสียงหน่อย
เสียง
เออนะ <laughs> ว่าไงตึงสอ เออล่ะ เออจำเสียงได้อีก สั่งได้ซะเนาะลูกสาวพ่อใหญ่เติงนี่เนาะ
เจ้า เสียงไปไหนเสียง
เออดะ <laughs> สั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยว <laughs> เอาเส้นหยังเจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณในแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจอยู่ละ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้วพี่เขาจะไปแล้วเด้อดูดูดูบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เลิศบ๊ายบายน้องกันแล้วบ๊ายบายก่อน บายบายเออบายบายเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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 บายบายไป เฮ้ยเครียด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  ไปไปจนมันก็จะเครียดบ่วันนี้ ดูดูดูท่าทางน้อง
เด้อลูกหลานเด้อ
เฮ้ย โอ้ ไปหาเมย์ไปโบกเมย์ละพุ่น สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ